คุณสามารถเปลี่ยนไม้ขีดธรรมดาให้กลายเป็นไม้ขีดกันน้ำได้ด้วยการใช้สีทาเล็บทาบางๆบนก้านไม้ขีดแล้วทิ้งไว้ให้แห้งเมื่อแห้งดีแล้วมันจะสามารถจุดไฟติดได้แม้ว่าคุณทำมันเปียกน้ำก็ตามหากคุณหลงทางในช่วงฤดูหนาวและรู้สึกกระหายน้ำอย่านำหิมะมากินแทนเด็ดขาดเพราะมันประกอบไปด้วยอากาศมากกว่าน้ำซึ่งนั่นไม่ได้ช่วยเพิ่มน้ำในร่างกายของคุณเท่าไหร่แต่ร่างกายของคุณต้องเสียพลังงานในการพยายามกินมันแทนและที่แย่กว่านั้นคืออุณหภูมิของร่างกายคุณอาจลดลงและอาจเจ็บป่วยได้ หากคุณพบว่าตัวเองเผชิญหน้ากับโคโยตี้หรือหมาป่าอย่าหันหลังให้พวกมันแต่ควรค่อยๆถอยกลับในขณะที่ยังเผชิญหน้ากับพวกมันอยู่วิธีนี้อาจได้ผลหากคุณเจอมันเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นและถ้าคุณเจอพวกมันเป็นฝูงสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้แน่ใจว่าพวกมันไม่ได้ล้อมคุณไว้ให้คุณค่อยๆถอยกลับไปที่ต้นไม้แล้วดันหลังให้ชิดกับต้นไม้จากนั้นหาจังหวะเหมาะๆแล้วปีนขึ้นไปให้เร็วที่สุดการสวมเสื้อผ้าหลายชั้นจะให้ความอบอุ่นกับคุณได้ดีกว่าเสื้อโค้ทขนสัตว์หรือเสื้อขนเป็ดเพียงตัวเดียวเนื่องจากอากาศจะถูกกักเก็บไว้ระหว่างชั้นของเสื้อผ้าและทำให้ร่างกายของคุณอบอุ่นขึ้นหากคุณหลงทางในป่าให้พยายามนอนเหนือพื้นดินขึ้นมาเล็กน้อยคุณอาจหากิ่งไม้และใบไม้มาวางเพื่อทำเป็นเตียงชั่วคราวหรือแขวนเปลนอนระหว่างต้นไม้เพราะในตอนกลางคืนอุณหภูมิจะลดลงและพื้นดินจะเย็นขึ้นแม้ว่าคุณจะก่อกองไฟแต่มันก็อาจมอดดับได้ในขณะที่คุณหลับและพื้นดินจะยังดึงความร้อนออกจากร่างกายของคุณอีกด้วย หากคุณลอยอยู่ในเรือกลางทะเลโดยไม่มีอาหารไม่มีแหจับปลาและตอนนี้คุณก็หิวทริปนี้มันน่าจะใช้เวลาแค่3ชั่วโมงนี่นาแต่รู้อะไรไหมคุณสามารถจับปลาได้โดยใช้เชือกผูกรองเท้าและวัตถุอื่นๆเช่นโทรศัพท์นาฬิกากุญแจเงาที่ทอดจากเรือในทะเลสามารถดึงดูดปลาได้และวัตถุที่สะท้อนแสงก็สามารถใช้เป็นเหยื่อล่อได้ลองผูกกุญแจไว้กับเชือกผูกรองเท้าและใช้เบ็ดตกปลาดูสิแม้ปลาจะไม่ติดเบ็ดแต่กิจกรรมนี้จะช่วยผ่อนคลายจิตใจเวลาที่คุณอยู่ในทะเลที่เวิ้งว้างได้ดีทีเดียว การทำสมาธิสั้นๆสามารถช่วยคุณจากอาการตื่นกลัวได้โดยคุณต้องกำหนดลมหายใจให้ค่อยๆช้าลงแล้วสมองของคุณจะสงบลงอย่างรวดเร็วและเบนความสนใจจากความตื่นตระหนกไปได้เช่นเดียวกับหน้ากากออกซิเจนในเครื่องบินที่ทำงานด้วยหลักการเดียวกันเมื่อคุณควบคุมการหายใจได้ความสนใจของคุณจะถูกเบี่ยงเบนออกไปจากเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น คุณสามารถสร้างคบเพลิงได้จากท่อนซุงโดยวางท่อนซุงขนาดเล็กไว้ในแนวตั้งและบากด้านบนให้เป็นรูปดาวจากนั้นใส่หญ้าแห้งใบไม้และเศษไม้เข้าไปข้างในเมื่อเสร็จแล้วให้จุดไฟที่ท่อนไม้และมันจะไหม้ได้นานถึง3ชั่วโมงวิธีนี้จะได้ผลเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นกับไม้ขนาดไหนและชนิดไหนก็ตาม หากคุณเจอกับหมีกริซลี่ที่เกรี้ยวกราด อย่าพยายามที่จะหนีมัน เพราะมันสามารถวิ่งทันคุณได้อย่างง่ายดาย คุณควรนอนราบและอย่าขยับแทน หมีกริซลี่มักจะเข้าโจมตีเฉพาะเมื่อพวกมันรู้สึกถูกคุกคาม ดังนั้นพวกมันจะไม่ยุ่งกับคุณ หากคุณแสดงให้เห็นว่าคุณจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆกับพวกมัน แต่วิธีนี้ใช้ได้ผลกับหมีกริซลี่เท่านั้น และหากไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าได้ ให้คุณถอยห่างอย่างช้าๆ และใช้สเปรย์ไล่หมี หากไม่มี คุณสามารถใช้สเปรย์พริกไทยแทนได้ และควรให้มันสับสนและตกใจ ประมาณนั้นนะ อย่ากินผลเบอร์รี่หรือเห็ดในป่า ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เพราะพวกมันอาจมีพิษได้ และหากคุณไม่มีทางเลือกอื่น ให้คุณเลือกกินเปลือกด้านในของต้นเมเปิล ต้นเบิร์ช และต้นสนเพื่อทำให้อิ่มท้องแทน โดยใช้มีดตัดเปลือกด้านนอกที่หยาบแข็งออกไป และเลือกเนื้อด้านในที่ขาวนุ่ม คุณอาจนำมันมาต้มเพื่อให้นุ่มขึ้น หรือย่างไฟเพื่อเป็นของว่างกรุบกรอบได้ และถ้าคุณหิวมากจริงๆ ให้คุณลองหามด แม้พวกมันจะไม่อร่อย แต่ก็มีคุณค่าทางโภชนาการใช้ได้ทีเดียว หากคุณไม่มีนาฬิกา คุณสามารถใช้นิ้วเพื่อดูได้ว่าเหลือเวลาอีกนานแค่ไหนก่อนพระอาทิตย์จะตก โดยยกมือขึ้นและหันฝ่ามือเข้าหาคุณ ทาบนิ้วของคุณให้อยู่ระหว่างช่องว่างของดวงอาทิตย์และเส้นขอบฟ้า ดูจากจำนวนนิ้วที่สามารถวางลงไปในช่องว่างนี้ ความหนาของนิ้ว1นิ้วจะเท่ากับประมาณ 15 นาที ดังนั้นคุณจึงสามารถคำนวณเวลาที่เหลือก่อนพระอาทิตย์ตกได้ หากคุณหลงทางและต้องการก่อกองไฟเพื่อขอความช่วยเหลือ ให้คุณใช้กิ่งไม้สน ไม้สีดา ลูกสน และวัตถุที่ทำจากยางต่างๆ มากองรวมกันมากๆ แล้วกองไฟของคุณจะปล่อยควันดำออกมามากขึ้น ซึ่งทำให้มองเห็นได้ง่ายจากระยะไกล หากคุณอยู่ในทะเลทรายโดยไม่มีน้ำดื่ม แต่ยังมีอาหารอยู่ ให้พยายามหลีกเลี่ยงการกินอาหารให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะยิ่งกินมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งกระหายน้ำมากขึ้นเท่านั้น ร่างกายต้องการของเหลวในการย่อยอาหาร ดังนั้นมันจะดึงน้ำที่คุณมีเพียงน้อยนิดไปใช้ มนุษย์สามารถขาดอาหารได้นานกว่าขาดน้ำ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะหิว ถ้าคุณพบแอ่งน้ำสกปรกขนาดใหญ่ภายในป่าที่ดูแล้วไม่น่าจะดื่มได้เลย แต่คุณสามารถตักมันใส่ขวดและกรองมันให้กลายเป็นน้ำดื่มได้ วิธีทำให้มันสะอาดคือให้ใช้เชือก ผ้าพันแผลหรือเศษผ้า โดยใส่ปลายด้านหนึ่งลงในขวดที่มีน้ำสกปรก และใส่ปลายอีกด้านเข้าไปในขวดเปล่า น้ำสะอาดจะไหลเข้าไปสู่ขวดเปล่าผ่านทางเชือกนั้น ในขณะที่สิ่งสกปรกต่างๆจะถูกทิ้งไว้ที่ขวดเดิม ก่อนไปเดินป่าให้เปลี่ยนเชือกผูกรองเท้าแบบปกติ เป็นเชือกผูกรองเท้าแบบพาราคอร์ดแทน เพราะหากคุณมีเชือกไม่เพียงพอ เชือกผูกรองเท้านี้จะช่วยเพิ่มความยาวให้คุณได้ หากคุณหลงทางในป่าและไม่มีสิ่งใดเพื่อให้ความอบอุ่น ให้เก็บใบไม้แห้งและหญ้าจากพื้น แล้วใส่เข้าไประหว่างเสื้อผ้าทั้งสองชั้น วิธีนี้จะช่วยให้คุณอบอุ่นขึ้นได้เป็นเวลานาน หากหลงทางในทะเลทรายในระหว่างวัน ให้พยายามเคลื่อนไหวร่างกายให้น้อยที่สุด และหาร่มเงาหรือสร้างเพิงขึ้นจากวัสดุชั่วคราว และนั่งรอในที่ร่มจนมืด เพราะในตอนกลางคืนคุณจะใช้พลังงานและของเหลวในร่างกายน้อยลงในขณะที่คุณเดิน วิธีนี้จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของโรคลมแดดได้ หากคุณตกลงไปในธารน้ำแข็ง อย่าพยายามหาทางขึ้นแบบที่คุณทำในสระว่ายน้ำ เพราะถ้าคุณวางมือลงบนน้ำแข็งและพยายามดันตัวเองขึ้น น้ำแข็งอาจแตกและทำให้คุณจมไปในน้ำได้ คุณต้องเหยียดแขนให้ขนานกับพื้นน้ำแข็ง และเหยียดขาทั้งสองไปด้านหลัง เพื่อให้พวกมันลอยอยู่ในน้ำ เมื่ออยู่ในตำแหน่งแนวราบแล้ว ให้เริ่มตีขาเหมือนคุณกำลังว่ายน้ำ และขยับแขนอย่างระมัดระวัง โดยอย่าทิ้งน้ำหนักมากเกินไปบนน้ำแข็ง และคุณก็จะสามารถหนีขึ้นมาได้ หากคุณจำเป็นต้องก่อกองไฟในขณะที่มีกระแสลมแรง นี่คือสิ่งที่ต้องทำ ขุด2หลุมติดกันและสร้างอุโมงค์ใต้ดินเล็กๆ เชื่อมต่อระหว่าง2หลุม จากนั้นก่อไฟขึ้นในหลุมใดหลุมหนึ่ง ลมจะไม่ทำให้มันดับ และไฟก็จะสามารถดูดอากาศผ่านหลุมที่2ได้ วิธีนี้ยังมีประโยชน์หากคุณต้องการก่อกองไฟ โดยไม่ต้องการให้เป็นที่ดึงดูดความสนใจ เพราะกองไฟนี้จะไม่สามารถมองเห็นได้ในความมืด อย่าทิ้งหรือบีบแผ่นกันกระแทกเล่นจนหมด ให้คุณพกมันเข้าไปในป่าด้วย มันจะช่วยปกป้องคุณจากความหนาวเย็นได้ดีกว่าผ้าห่มหนาๆ เพราะฟองอากาศเล็กๆเหล่านั้นเป็นฉนวนกันความร้อนได้เป็นอย่างดี เพียงแค่สอดมันไว้ระหว่างชั้นของเสื้อผ้า แค่นี้มันก็จะช่วยกักเก็บความร้อนไว้ได้ และพลาสติกยังช่วยกันน้ำได้ดีอีกด้วย มันจึงสามารถป้องกันไม่ให้คุณเปียกได้เช่นกัน การว่ายน้ำในทะเลที่ไม่ไกลจากชายฝั่ง คุณอาจถูกพัดเข้าไปในกระแสน้ำย้อนกลับได้ หากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องจำไว้คือ อย่าพยายามว่ายน้ำทวนกระแส เพราะมันจะทำให้คุณสูญเสียแรงและพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ และคุณก็ไม่มีทางเอาชนะกระแสน้ำในมหาสมุทรได้ คุณควรพยายามว่ายน้ำขนานไปกับชายฝั่งแทน และในไม่ช้าก็เร็ว คุณจะหลุดออกไปได้ จากนั้นคุณก็สามารถว่ายกลับไปที่ชายหาดได้อย่างปลอดภัย หากคุณติดอยู่ในลิฟต์ที่กำลังตกลงมา อย่าพยายามกระโดดในจังหวะที่มันกระแทกพื้น อย่าอยู่ในท่านั่งหรือยืน แต่คุณต้องนอนราบไปกับพื้น โดยแหงนหน้าขึ้นเพดาน กางขาของคุณให้กว้างที่สุด แล้วใช้มือข้างหนึ่งปิดใบหน้า และใช้มืออีกข้างรองไว้ด้านหลังศีรษะเพื่อป้องกัน ในตำแหน่งนี้คุณจะสามารถลดแรงกระแทกบนร่างกายของคุณได้เมื่อคุณหล่นลงมา หากคุณหลงทางและเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยก็กำลังบินอยู่เหนือป่า แต่คุณไม่มีเปลวไฟและไม่มีเวลาก่อไฟ ให้คุณใช้กระจกขนาดเล็กหรือหน้าจอโทรศัพท์เพื่อช่วยสะท้อนแสงแดดและเล็งลำแสงไปที่เฮลิคอปเตอร์ เจ้าหน้าที่กู้ภัยจะสังเกตเห็นแสงสะท้อนและบินมาช่วยคุณได้